สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรวิบูลย์ บัวคำ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนรายวิชาฟิสิกส์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนปทุมวิไล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี สำหรับวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อการแก้ปัญหาการเรียนออนไลน์ ด้วยการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนแรกที่ดิฉันจะขอพูดถึงก็คือที่มาและความสำคัญค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ทางการศึกษา และในอีกหลาย ๆ ด้าน จากการประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พบว่าการระบาดระลอกใหม่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่งผลให้ในการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษาถูกเลื่อนออกไป และปัจจุบันหลายโรงเรียนจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะคะ ปัญหาที่พบก็คือ นักเรียนมีสภาวะความตึงเครียด มีความเบื่อหน่ายในการเข้าเรียน และจากปัญหาในรายวิชาที่ดิฉันสอนนะคะ ก็คือรายวิชาฟิสิกส์ พบว่านักเรียนบางคนนะคะ เรียนไม่ทันเพื่อน เรียนไม่เข้าใจ แต่ไม่กล้าถาม ซึ่งมีสาเหตุมาจากความซับซ้อนของเนื้อหารายวิชา และส่วนสำคัญคือบรรยากาศในห้องเรียนเป็นส่วนสำคัญค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นักเรียนบางกลุ่มนะคะ จะไม่สามารถเข้าเรียนได้ตามตารางเรียน เนื่องจากเขามีภาระงานทางครอบครัว และอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วอย่างจำกัดนั่นเองค่ะ จากปัญหาดังกล่าวนะคะทำให้ผู้สอนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้เทคโนโลยี และรูปแบบการสอนที่ใหม่และหลากหลายทำให้ผู้สอนได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ตามรูปแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะสำหรับจุดประสงค์ของการดำเนินงานนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ เริ่มที่ข้อ 1 ค่ะ เพื่อสร้างรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับความรู้จากการเรียนการสอนตามรูปแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A ไม่น้อยกว่า 90% ของผู้เรียนทั้งหมดค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหาสาระ และเกิดความพึงพอใจในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A ค่ะ เรามาต่อกันที่ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ครูผู้สอนได้ใช้วงจรการบริหารคุณภาพ PDCA โดยมีการดำเนินการดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ศึกษาและวิเคราะห์ปัญหาในการเรียนออนไลน์ โดยนัดหมายกับนักเรียนนะคะ โดยการเปิดห้อง Family Room ของเรานั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ เมื่อพบปัญหาแล้วนะคะ ครูผู้สอนจะทำการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อดูปัญหาที่พบ และหาแนวทางแก้ไขนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ศึกษาหลักสูตรและกำหนดวัตถุประสงค์การเรียนรู้ และทฤษฎีต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ เราไปต่อกันที่ขั้นดำเนินการกันเลยนะคะสำหรับขั้นดำเนินการขั้นแรกนะคะ เราจะจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือตัวแปร A1 นั่นเองนะคะ Active Learning ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ เราจะทำการนัดหมายนักเรียนนะคะ เพื่อแจ้งวัตถุประสงค์ของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A นะคะ ผ่านห้องเรียน Family Room ที่เราสร้างเอาไว้นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ผู้จัดทำนะคะจะสร้างสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน 2G ค่ะ เรามาดูที่ G แรกกันเลยนะคะ G แรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google Site ของครูผู้สอนนะคะ ในนี้นะคะห้องนี้นะคะจะเอาไว้นะคะสำหรับวัดผลการเรียนรู้โดยใช้เกมนั่นเองนะคะ เป็นการวัดผลการเรียนรู้ที่ทำให้เด็กไม่เครียดเลยละค่ะ เราไปดูอันต่อไปนะคะสำหรับ G2 G2 ของเราเป็น Google Form นะคะ เป็นช่องทางที่ใช้วัดผลหลังการเรียนรู้เหมือนกันค่ะ แต่จะออกมาในรูปแบบของข้อสอบ ซึ่งจะให้ผลตอบกับนักเรียนทันทีเมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จค่ะ และอีกสื่อหนึ่งนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญนะคะ ที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ F3 นะคะ F3 จะย่อมาจาก Flip Classroom นะคะ จะเป็นช่องทางที่คุณครูได้ทำการอัดคลิปวิดีโอ ไว้ให้นักเรียนสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ ในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถเรียนในคาบนั้นๆได้ หรือครูอาจจะให้นักเรียนเข้าไปดูก่อนนะคะ เพื่อสร้างเป็นความรู้พื้นฐาน พอถึงคาบที่เราจะต้องเรียน เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดหรือการบ้านในคาบเรียนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับภาระงานของนักเรียนที่น้อยลงด้วยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่สำคัญเลยก็คือ คุณครูนะคะจะมีการติดต่อทางผู้เชี่ยวชาญ ได้มาให้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของผู้เรียนให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ คุณครูนะคะดำเนินการสอนตามรูปแบบที่คุณครูสร้างขึ้นไว้นะคะ และนักเรียนนะคะเมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคะ เข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ ในรูปแบบของเกมออนไลน์ที่อยู่บน Google Site และทำรูปแบบของแบบทดสอบที่ถูกสร้างไว้บน Google Form ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในลำดับถัดไปนะคะ ในขั้นตอนการตรวจสอบของเรานั่นเองค่ะ ครูนะคะจะทำการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ ครูนะคะจะสำรวจความพึงพอใจ ในการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A ค่ะ หลังจากการจัดกิจกรรมนะคะ การจัดการเรียนรู้แบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A นะคะ สามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ นักเรียนทุกคนได้รับความรู้จากการเรียนการสอน ตามรูปแบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A มากกว่าร้อยละ 90% ของผู้เรียนทั้งหมดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหาสาระ และเกิดความพึงพอใจในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอน แบบ Sigma F เท่ากับ G กำลัง 2A นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ ดร.เอกพจน์ สมุทธานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิไล นางจิตินันท์ศูนย์กลาง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางจันทิมาวงศ์ชัยเพ็ง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟังในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ